จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์
Watch out!
อ๋อลมบักอ่ะเหือเรียบร้อย
เฮ้ย
มีคนลงแล้วเฮ้ย
ลมบักครับผม
แล้วใครไปลงข้างบนกับมัน อ้าว นี่ไงห้าวนี่ไงโดดลงมา ความห้าวนี่ไง ไปแล้วเด้อ พี่รอยตึกมาก่อนก็ได้นะพี่จะคุม
อยากได้ยานี่
ยาพัน
ได้ละ
ยาพันเซล
มุก
แบ็คแพนเทอร์
เป็นตายเลยพี่
ได้นะ
เดี๋ยวพี่จะเอามาโถมเลยดีกว่าผม ไปข้างไกลๆโรงเรียนยิงนะ AW ลอง
โอ้โหแม่งลาดพี่ไอ้สัตว์เอ้ย
โดนตัวเม็ดหนึ่ง ทีนี้เหลือ2ตัวตึกบนพี่เอาเลยไหม น็อกหนึ่งชั้นหนึ่งเฮ้ยเยี่ยม ชั้น3ตัวนึง
ไม่ต้องเล่น
น็อกหนึ่งเอาอีกหนึ่ง เดี๋ยวชั้น3เฮ้ยชั้นหนึ่งก็มี เฮ้ยพี่ไม้อ้าว
พี่เข้าอยู่เอ้าเหี้ย
โอ้โห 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 จบเลย จบแล้ว วิ่งมาคนเดียว
เจ็บอยู่นะแต่ไม่ตก จะปล่อยก่อน
ไปก่อน
อ้าวน็อกแล้ว
จะเอา safe หรือว่าเอา safe แบบว่าเลี่ยงบวกหรือว่ายังไงอะ
ฮะ โอ้ยเหี้ยมันมากับเพื่อน
มีเพื่อนมันออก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 อย่าโดนล้อมอย่าโดนล้อมบ้านมีนะบ้านมีนะ บ้านมีบ้านมี
โคโยตี้โคโยตี้
โคโยตี้เหรอ
ใช่โคโยตี้
งั้น โคโยงั้นไป
เอา ไปบ้านนี้บ้านนี้ เอ้ยแต่ว่าเราแบ่งกันเล่นยาก
เราบนเขาไหม
Marked a location.
ได้เล่นหลุมนี้ก็ได้มั้ง
ได้หลุมนี้เลย ถ้าบนเขาจะเห็นง่ายกว่าเนาะ บนเขา
แล้วมันก็เห็นเราง่ายด้วยเพราะมันเป็นเข่าบักแม่งชอบ
โอเคงั้นเราเอาหลุมแถวนี้
ทำให้เราโดนเห็นเงี้ย อย่าให้ใครตีหลังแล้วกันแค่นั้นแหละ เรา โอ้ฝนตกอย่างกรุงเทพเลย เฮ้ยมีรถมา
เอา
สวย เฮ้ยมีตามมาอีกมอไซค์
เอามันลงน้ำเหรอ
อืม
พี่โรอะเคย
ไหน
ยูโรไงไม่ใช่พี่
จำได้ตีเทสลาตีเทสลาที่น่ะที่เราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะพี่จำได้ปะเขาเนี้ยเราเคยเล่น มันจะมุมก็ดีอยู่นะ
อ๋อ
แต่น่าจะมีคนอยู่โอ้20 คนที่อยู่เขานี้ก่อนก็ได้พี่
ยูโรมีรถ
Marked a location.
ถ้ายิงยางมันจะรถมันจะได้ต่ำไง
ว้า ยึดแม่ยึดแม่ยึดแม่ออกไม่ได้
อ้า ว
เฮ้ย
ยิงยางแล้วรถมันจะต่ำลงไง เดี๋ยวเล่นก่อนเลยนะ เฮ้ยมันมาชิดอะ
เฮ้ย
อุ้ย
<laughs> สวย สวยเอ่ย
เฮ้ยมีบักกี้กลับมาข้างในอีก ซ้ายมือ ตายไหมไม่
ตายตายตีนี้ตาย
โอเคข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังไม่ตายนะไม่รู้มาจากไหนอีก
โอเคโอเค วงนะไอ้สัตว์
เออเห็นนะเห็นนะ
มา ต้องมาไอ้สัตว์วงเข้า เตรียมจอดรถบักกี้เลย เอ้าเอามันอยู่บนเรือ
ไม่มัน
โอ้พี่ไม้วง
เย้
โอ้โหเหี้ยเรือลอย ไปไม้ไปเถอะ
เฮ้ยโดนอีเหี้ย
เอาโดนเหรอ
ใช่
ไปไป
โอเคเดี๋ยวพี่เก็บของนิดนึงก่อนนะ
โอเค
โอเคได้สโมองแล้วไป เอาหาอ้อมๆเลยขอบวงเลยยูโร
โอเค อ้อมหลังเขาเลยนะ
ได้ เฮ้ยมีรถ
เฮ้ยเหี้ยเรือบักกี้ ปั๊มยาเป็นลืมปั๊มยา
ไม่นอนปั๊มอะพี่
เฮ้ยมีซ้ายพี่ไม้ซ้ายมาแล้ว
สวย สวย
โอ้ยเหี้ยพี่ไม้ไปเลย
พี่มาเข้าเลย ข้างซ้าย ปั๊มยาเลยพี่กดปั๊มยา
เดี๋ยวผมเอายาไปทิ้งให้
ไม่เป็นไรยูโรไม่เป็นไร
โอ้ยเหี้ย ไปไม่ถึงด้วยเดี๋ยวว่าจะเอาไปทิ้งให้เลย เต็มที่
เข้าหลังต้นไม้ก่อนก็ได้พี่
เต็ม
ได้ ไม่รอดแล้วว่ะ เหี้ยเอ้ย โดนดักนะเนี่ย ไม่รอดตาย